น้ำชาโพสต์เศร้าๆ สูญเสียคนสำคัญ น้ำเศร้าเหนื่อยมานานแล้ว หลับให้สบาย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนักร้องนักแสดงสาวที่มากไปด้วยความสามารถครบด้านทุกด้านจริงๆสำหรับน้ำชา นิตนาอยู่สนานนท์ที่ตอนนี้เธอก็ได้แต่งงานไปแล้วเรียบร้อย แต่ก็ยัง ไม่มีวี่แววว่า ทายาทด้วยกันสักที แต่ก็คงด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่ทายาทตอนนี้ได้เลย ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวน้ำชาก็ได้ออกมาโพสต์ เศร้าๆหลังดีนิพนธ์